เฟนเดอร์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมเอง แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีผมนนท์ครับ
นนท์สวัสดีครับ ถ่ายคลิป โอเค วันนี้พอดีว่า วันนี้ก็เป็นวันว่างๆเนาะ จริงๆมันไม่ได้ว่างหรอก แต่พอดีเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับแล้วพอดีผมเพิ่งรู้ว่าที่ม.4 เขาจัดงานด้วย ก็เดี๋ยวจะพาไป react ด้วยกันเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
Okay.
โอเค เดี๋ยวปรับเป็นกล้องหน้าก่อนนะครับ เจอกันเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ มีอะไรบ้างครับในงานเนี้ย โอ้โห ไป เดี๋ยวสะพายกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อน
ทำกับฉันได้
ยังมีจุดอื่นอีกมั้งไหม อันนี้ก็จะมีกังหันเนาะ กังหัน อันนี้ก็คล้ายๆกังหันชัยพัฒนาเนาะ
มัน
คล้ายๆแต่สร้างจากไม้ติ อันนี้คือหมู่บ้าน เนี่ย โรงไฟฟ้าชีวมวล คืออะไรยังไม่เคยเรียน อันนี้อะไรอะโซลาร์เซลล์เหรอ
อ๋อแผ่น
อ๋อ อ๋อ ไม่รู้ ไป เดี๋ยวเราดูกันเองอาจจะไม่รู้เรื่องไปดูทีละฐานดีกว่า
Okay.
อันนี้เป็นฐานอะไรครับ อันนี้บอกก่อนนะ เราเคยถ่ายที่เป็น IS แล้วใช่ไหม เพราะนั้นก็ไปย้อนดูเอานะครับ อันนี้ใครเป็นเจ้าของฐานครับ เงียบไปจุดอื่น ไปจุดอื่น อันนี้ อุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้บอกก่อนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ใช่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค พี่ครับ อันนี้เป็นฐานเกี่ยวกับอะไรครับ ฮะ อ๋อ ไปดูฐาน สวัสดีครับ ถ่ายคลิปได้ไหมครับอันนี้ คลิปดูงานนะพี่ว่างานเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่ได้ไหม อันนี้เป็นฐานเกี่ยวกับอะไรครับพี่ เดี๋ยวผมฮะ ครับ
โอ้มันแก้แล้วแชมป์แก้แล้ว
ตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เอาแว่นปฏิบัติการไปคาดหัวเล่น
พี่บูลลี่เก่งจัง
เกิน
อันนี้ก็จะมีกล้องจุลทรรศน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฐานนี้เกี่ยวกับอะไรครับพี่
ฮะ ฐานนี้ไหมฮะ
ครับ
เป็นกับเครื่องช่วยถ่ายรูปในเครื่องของเครื่องอะแดปเตอร์โคโนโคปเป็นเครื่องไว้ช่วยถ่ายรูป
อ๋อ ครับผม
ไม่ถือกล้องเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
แต่โทรศัพท์มือถือ มันไม่ต้องถือไปถ่ายไปนะ
คือแบบ ครับ อ่ะเดี๋ยวให้นนท์แขกรับเชิญผมเป็นคนทำ
ถึงทำกับฉันได้
เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนั้นมันกลับกล้อง นนท์เอ้ยไอ้แขกรับเชิญ แขกรับเชิญเหรอ
เวลาเลื่อนเลื่อนตรงนี้ครับ เวลาเลื่อนเลื่อนตรงซ้ายตรงนี้ ด้านข้าง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเซลล์เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน
เซลล์เนื้อเยื่อ
เซลล์เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน
อ๋อ
ถ้าจะดู
อ๋อครับ ก็คือเหมือนว่าช่วยอำนวยแบบว่าเราไม่ต้องไปส่องเองเราก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายเองก็ได้ อ๋อ เออถือว่าดีเลยไหมอันนี้ฐานนี้ให้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้ 10
10เลยขอบคุณมากครับ โอเค ก็ โอเคมาฐานต่อไปนะครับอันนี้เป็นฐานเกี่ยวกับอะไรครับ ลูกโป่ง
ดัง
อันนี้เป็นฐานเกี่ยวกับอะไรครับพี่ พอ
เครื่องให้อาหารปลาใต้น้ำครับ
อ๋อเครื่องให้อาหารปลาวิธีการทำงานทำยังไงครับ
ก็คือเราจะโปรยอาหารลงบนดินนะแล้วอาหารเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มาตรงกลางเมื่อมีแรงดันน้ำผลักมา
อ๋อ ครับ
จากนั้นอาหารก็ลงเคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง พอลงมาข้างล่างถ้าไม่มีปลากินอาหารก็จะลอยขึ้นมาบนบก แล้วก็จะวนกลับไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะกินหมด
อ๋อ อ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
น่ากินนะ
ฮะ
เอา กาวไปก่อน
ฮะ
กาวไปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้รู้
เออ โอเคฐานนี้ให้9เนาะแต่ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะมาก โอเคฐานต่อไปอันนี้เป็นฐานเกี่ยวกับอะไรครับพี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ ถังขยะ ขอโทษนะขอโทษนะพี่ โน่นมาใกล้ๆสิ เออ บอกก่อนอันนี้มีเวลาไม่เยอะนะครับ อ๋อ
เอามือไปใกล้ในระยะ 15 เซนอ่ะฝามันจะเปิดเองและอีก5 วิมันจะปิดเอง
อ๋อ ขอลองดูได้ไหมครับ
ไฟมันไม่เข้า
อ้าว ครับ นี่เป็นคลิปนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ตอนที่เอามือเข้าไปใกล้
ยังกับเซเว่นนะ
และอีกแป๊บหนึ่งมันจะปิดเอง
อ๋อ โอเคอ่ะนนท์เอามาดูกันมากรรมการเราจะได้ให้ถูก พี่ครับขอถามเรื่องกิจกรรมนี้หน่อยมีแค่จุดนี้จุดเดียวหรือว่ามีจุดอื่นอีกอะครับ อ๋อโอเคพี่ ดีเลยเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาเยอะ
เดี๋ยว
เปล่าครับ
อันนี้ทำงานอะไรอ่ะ
อันนี้มาถ่ายคลิปเฉยๆครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อช่องอะไรอ่ะ
ช่อง My Fender Family ครับ เป็นยังไงพอใช้ได้ไหมคุณนนท์ อ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่ อย่าบอกนะว่า10จาก100อ่ะไม่เอานะเว้ย อ่ะ ให้10เต็มโอเคเยี่ยมมาก ลืมเหมือนกรรมการเราจะช่วยอะไรไม่ได้เลย หรอ อ่ะสุดยอด โอ้อันนี้มีคุณครูนั่งอยู่นะครับ คุณครูนั่งอยู่ นี่เป็นฐานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เป็นฐานเกี่ยวกับอะไร เนี่ยอันเนี้ย ขออนุญาตลงนิดนึง นะ โอเคเดี๋ยวให้คุณครูเขาอธิบายไปก่อน โอเค เดี๋ยวจะไปไหนแล้ว <laughs> จะไปไหนโอเคอันนี้ พี่ครับขอโทษอันนี้เป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรครับ อันนี้เป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับโครงงานเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัด
<laughs>
ของต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา
อ๋อ
ค่ะโครงงานของพี่นะคะก็คือเกี่ยวกับว่านำของเนี่ยมาทำเป็นสารสกัดในแต่ละความเข้มข้นแล้วก็นำมายับยั้งเชื้อราค่ะ
ครับ ครับ อืม อ่ะ
น้องฉันชื่อ
ครับนนท์มาที่ อ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่ ยังไม่ได้ฟังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมมือไม่สะดวก
พี่ถ่ายพี่ถ่ายให้ไหม
ครับ โอเคพี่
พี่ถ่ายให้โอเค
ผมเซ็นชื่อ
โอเค
ผมถ่ายวิดีโออยู่นะพี่อย่ากดปิดนะพี่ กดปิดเดี๋ยวจีจีไปถ่ายใหม่ ยังไง
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ20ค่ะเวลา เวลา โอเคค่ะ
อ่ะเชิญเซ็น
ขอบคุณค่ะ
กล้องผมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้บอกก่อนนะเป็นไลฟ์สไตล์ครั้งแรกเลย โอเคระหว่างเอางี้ขอถามไปก่อนกลุ่มนี้ให้กี่คะแนน เต็ม10อ่ะ อย่ามีแอบกระซิบด้วย <laughs> กล้องถ่ายอยู่นะพี่ ให้เท่าไหร่ ฮะ ให้10เต็ม นายให้10เต็มทุกกลุ่มอ่ะว่างั้น สุดยอดเลยเพื่อน เซ็น โอเค ปากกาผมเอามานี่ เฮ้ฝากติดตามช่องด้วยนะพี่ ช่อง My Fender Family เขินเลยอ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย โอเค โอเคนะ สวัสดีครับ อันนี้เป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรครับพี่
กลุ่มเราต้องขอความช่วยเหลือเพื่อคนแก่คนป่วยและคนพิการ
อ๋อ อ่ะให้กี่คะแนน ดี โอเค โอเค เราก็ดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้บอกก่อนนะว่าเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะใช่
Okay.
เพราะว่าหนึ่งนนอาจจะต้องไปเคลียร์งานอะไรอีกเนาะ ใช่ไหมมีงานไหมมี เราก็มีโอ้โหฝนตกแล้วไง แต่ไม่เป็นไรลงน้อยๆอยู่นะก็ ผลงานก็ส่วนใหญ่ก็ให้เต็ม10อะเนาะแต่ก็มีบางกลุ่มที่เราหักคะแนนก็ตรงการ present นะเนาะ หรือไม่ก็เป็น อะไรอะ ไม่รู้อะแต่เราหักคะแนนตรง present อะมากที่สุดแต่เรื่องงานพอใช้ได้เนาะ โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาแจมกับเราในวันนี้ มีผลงานอะไรมั่ง มี การขัดลมไม่ใช่หมายถึงผลงานคุณน่ะ อ๋อมีมั้งไหมมี ผลงานอะไร มา ช่างเถอะ ช่างเถอะ โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะที่มา ร่วมเสียเวลาที่ไร้ค่าไม่ใช่ นะครับก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณที่ กดติดตามกันนะครับช่วงนี้ก็จะพยายามหาเวลามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะใช่ไหม
Okay.
โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ